ท่ามกลางวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรง โลกของเรากำลังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่กำลังส่งผลต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ท่ามกลางความท้าทายนี้ ยังมีความหวัง และหนทางนี้คือ Low Carbon วิถีแห่งอนาคตที่จะนำเราไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โลกที่น่าอยู่สำหรับคนรุ่นหลัง Low Carbon คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกกิจกรรม ตั้งแต่กระบวนการผลิต การบริโภค ไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน องค์กรต่างๆ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนสู่ธุรกิจ Low Carbon ผ่านการปรับปรุงกระบวนการผลิต ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่พลังของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระดับองค์กร เราทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Low Carbon ได้ เพียงแค่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค เลือกใช้สินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสนับสนุนธุรกิจที่มีความสำคัญกับความยั่งยืน นี่ไม่ใช่เพียงแค่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่คือการสร้างโอกาสใหม่ๆ ขับเคลื่อนนวัตกรรม และนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน Low Carbon คือวิถีแห่งอนาคต หัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมาย Low Carbon คือการจัดการก๊าซเรือนกระจก หรือ GHG Management นี่คือกระบวนการที่เป็นระบบครอบคลุมตั้งแต่การระบุ การวัด การรายงาน การลด ไปจนถึงการชดเชยการปล่อยแก๊สเรือนกระจกขององค์กร พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การจัดการก๊าซเรือนกระจก ไม่ได้เป็นเพียงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อธุรกิจในหลายมิติ เช่น ช่วยลดต้นทุนการดำเนินงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ตอบสนองต่อกฎระเบียบ และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร และองค์กรจะขับเคลื่อนสู่ Low Carbon ได้อย่างไร กลยุทธ์สำคัญนั้นมีหลากหลาย เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การเปลี่ยนแปลงไปใช้พลังงานหมุนเวียน การปรับปรุงกระบวนการผลิต เพื่อลดของเสียและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การส่งเสริมการแข่งขันที่ยั่งยืน เลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีคาร์บอนฟุตปรินท์ต่ำ รวมถึงการชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับส่วนที่ไม่สามารถลดได้ กลยุทธ์เหล่านี้คือหนทางสู่ Low carbon ที่ทุกองค์กรสามารถนำไปปฏิบัติได้ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างมีประสิทธิภาพ องค์กรจำเป็นต้องมีกรอบการดำเนินงานที่เป็นระบบ มีมาตรฐาน และได้รับการยอมรับในระดับสากล มาตรฐาน ISO จึงมีบทบาทสำคัญยิ่ง การนำมาตรฐาน ISO มาใช้จะช่วยให้องค์กรมีการจัดการที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ และได้รับการยอมรับ เริ่มต้นด้วย ISO 14064-1 มาตรฐานที่กำหนดหลักการ ข้อกำหนดสำหรับการวัด การรายงาน การทวนสอบการปล่อย และลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกในระดับองค์กร มาตรฐานนี้ช่วยให้องค์กรสามารถจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและโปร่งใส นับเป็นกรอบการดำเนินงานที่สำคัญยิ่งในการวางแผนและดำเนินงานเพื่อบรรลุการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ถัดมาคือ ISO 14067 มาตรฐานที่กำหนดหลักการ ข้อกำหนด แนวทางในการวัดและการรายงานปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ ช่วยให้องค์กรสามารถประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์ตลอดวัฏจักรชีวิต นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น การนำ ISO 14064-1 และ ISO 14067 ไปใช้ ช่วยให้องค์กรมีระบบการจัดการก๊าซเรือนกระจกที่เป็นมาตรฐานสากล สามารถวัดและรายงานผลการดำเนินงานการจัดการก๊าซเรือนกระจกได้อย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงตลาดใหม่ๆ ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน พร้อมทั้งปรับปรุงภาพลักษณ์และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักคือ การวัดและการรายงานการปล่อยแก๊สเรือนกระจกอย่างถูกต้อง เพราะคือก้าวแรก เมื่อเรารู้ว่าเราปล่อยแก๊สเรือนกระจกจากส่วนไหนมากน้อยเพียงใด เราจึงจะสามารถวางแผนการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐาน ISO เปรียบเสมือนเข็มทิศสำคัญที่จะนำองค์กรไปสู่การจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นระบบ และเป็นก้าวแรกสู่การวางแผนในการทำ carbon reduction อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจสำคัญของการบรรลุเป้าหมาย Low carbon และ Net Zero คือ Carbon Reduction หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆขององค์กร โดยหลักการที่สำคัญที่ทุกองค์กรจะต้องยึดถือก่อน คือ ลดให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการชดเชย นอกจากจะลงมือทำแล้ว การลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกอย่างจริงจัง ยังมีอีกแนวคิดที่สำคัญคือ Carbon Neutrality หรือความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งหมายถึงการสร้างสมดุลระหว่างการปล่อย และการดูดกลับก๊าซเรือนกระจก สำหรับส่วนที่องค์กรลดการปล่อยได้ไม่หมด ก็สามารถใช้การชดเชยคาร์บอน ผ่านการสนับสนุนโครงการต่างๆ ที่ช่วยดูดซับหรือลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก เช่น การปลูกป่า การพัฒนาพลังงานหมุนเวียน เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพ ความน่าเชื่อถือ และความโปร่งใสของโครงการการชดเชยคาร์บอน จึงควรเลือกใช้มาตรฐานการรับรองที่เป็นที่ยอมรับ เช่น Verra ผู้บริหารการจัดการมาตรฐาน Verified Carbon Standard ชั้นนำระดับโลก Gold Standard มาตรฐานระดับพรีเมียมที่เน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่ไปด้วย และ T-World โครงการการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจของประเทศไทย การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ควบคู่ไปกับการชดเชยคาร์บอน เป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในองค์กร ด้วยกลยุทธ์ที่เหมาะสม และการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง องค์กรของท่านจะสามารถบรรลุเป้าหมาย Low Carbon Carbon Neutrality และ Net Zero ได้อย่างแน่นอน เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางครั้งนี้คือ Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นระดับความมุ่งมั่นที่เข้มข้นกว่า Carbon Neutrality และจำเป็นอย่างยิ่งต่อการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Net Zero ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่คือพันธกิจระดับโลกที่ทุกองค์กรต้องร่วมกันผลักดัน Net Zero หมายถึงการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกจากกิจกรรมขององค์กรให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสำหรับส่วนที่เหลือที่ไม่สามารถลดได้แล้ว องค์กรจะต้องกำจัดก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศในปริมาณที่เทียบเท่ากัน อาจทำได้โดยการลงทุนเทคโนโลยีการดักจับ และการกักเก็บคาร์บอน หรือสนับสนุนโครงการที่ดูดซับแก๊สเรือนกระจกอย่างถาวร ปัจจุบันมีมาตรฐาน ISO 14068-1 คือมาตรฐานสากลใหม่ล่าสุดที่ออกมาเพื่อสนับสนุนการบรรลุเป้าหมาย Net Zero โดยเฉพาะ มาตรฐานนี้กำหนดหลักการ ข้อกำหนด แนวทางในการบรรลุ และแสดงถึงความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสู่ Net Zero ISO 14068-1 ช่วยให้องค์กรมีกรอบการทำงานที่เป็นระบบ น่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับในระดับสากลสำหรับการวางแผน การดำเนินงาน รายงาน และการทวนสอบการบรรลุ Carbon Neutrality ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่ Net Zero การบรรลุเป้าหมาย Net Zero ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ทุกองค์กรมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยเริ่มต้นจากการจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นระบบ ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย ลงมือทำอย่างจริงจัง และใช้มาตรฐานสากลเป็นกรอบการดำเนินงาน มาร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน มุ่งสู่สังคม Low carbon และบรรลุเป้าหมาย Net Zero ไปด้วยกัน เริ่มต้นที่องค์กรของคุณตั้งแต่วันนี้